สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KAYZAZA GAMER วันนี้จะมาเล่น Minecraft Minigame Smash Hero ในเซิร์ฟของ Mineplex กันนะครับ ผมก็เป็นเกมของ Hypixel นะฮะ ซึ่งผมจะมา เล่นฮีโร่นะฮะโดย แบบว่าผมจะมาแนะนำไอฮีโร่ต่างๆก่อนนะ ซึ่งก็มี4ฮีโร่ให้เริ่มเล่นนะฮะ ก็คือบุ๊กนะบุ๊กง่ายๆเหมือนไอ้ฮักอะ เหมือนไอ้ฮักนะ ก็คือบุ๊ก throw ก็คือแบบว่าต่อยธรรมดานะ ส่วนบุ๊ก change ก็คือพุ่งไปแล้วก็ต่อยนะ คือกดเลข2นั่นเอง ส่วนบุ๊ก smash คือกระโดดสูงแล้วทุ่มเป็นแบบ damage แรง ส่วนบุ๊ก slime นี่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ลองใช้70 energy นะ 70 energy ส่วนสายนี้ General Cluck นะก็เป็นแบบสายไก่ยิงมั้งฮะนี่ไก่ยิง ไอ shoot rocket ก็คือแบบว่าเป็น missile นะยิงได้ตลอดนะครับผม ส่วน Shutterbug ก็คือแบบ missile แบบเป็นแบบชุดใหญ่นะแบบ damage แรงกว่า ส่วน Chicken Army ก็คือแบบเรียกลูกไก่ออกมาแบบมาช่วยยิงนะ ซึ่งมันก็มีปืนติดหลังนั่นเอง ส่วน Flag ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะ ยังไม่ทราบเท่าไหร่นะครับผม ส่วน Cake Monster ก็คือ เป็นแบบไอ้ monster นะตาอุบาทอุบาทนะ <laughs> ที่มันแบบว่าใช้ไม้นี้ตีนะครับผม ใช้ไม้ตี ส่วนลูก้า กิก้าอะไรเนี่ย มันก็เป็นแบบว่าเค้กพุ่งออกมานะตีไปแล้วก็มีเค้กมั้งสงสัย ส่วนอันนี้ Cake Storm ก็คือ พอกดใช้มันนะมันจะเป็นแบบปล่อยเค้กมาเป็นรัวๆนะครับ ใช้ได้ประมาณ10วิ นะฮะไอ้พวกไก่แล้วก็ไอ้ฮักนี่ใช้ได้4วินะ ส่วนไอ้ ไก่นี่10วิครับ ส่วนไอ้บอทมอนก็คือแบทแมนนั่นแหละ แต่มันก็แค่ตั้งเป็นบอทมอนนั่นแหละ ก็เป็นแบบ throw บัตเตอร์แรง ก็เป็นเหมือนมุมบันไดของแบทแมนนะ ก็ใช้ได้ตลอดนะ ส่วนอันนี้ บูทคลาวคือบอทคลาวคือแบบสลิงฮะในการเกาะ แต่ว่าเราใกล้เลยก็เกาะได้ ส่วนบอทโมบายก็คือ เหมือน Batmobile ของแบทแมนนะ mobile คือโมบิลดีกว่า มันแปลว่าเรียกรถได้ประมาณใช้ได้ประมาณ10วินะครับผมส่วนแบทกิลก็ไม่รู้คืออะไรครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นสายไอ้ฮาร์เลยนะ ซึ่งก็เลเวล5แล้ว ก็ไปใช้กันเลยนะครับแสงเป้าหมายถัดไปของผมก็คือ ใช้เนี่ย ก็คือ มารูด้า หรือดาร์กมอนะดาบ lightsaber เนี่ยสองอัน แล้วก็ ไอ้สไปเดอร์แมนนี่ก็อยากได้นะ อยากได้สุดก็คือคาคารอตนะหรือโงกุน นั่นเอง
Power level is over 9,000.
ส่วนถ้าแบบว่าผมได้ครบแล้วเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวอีกรอบนะฮะสำหรับตัวพวกนี้นะผม โอเค เข้าไปเลยเลยครับ ซึ่งมันจะมีให้เล่น2แบบไอ้3แบบนะ อย่างโซโล่ก็คือ1ปะทะ1 1 1 1นะไม่มีแบบเป็นพวกเป็นส่วน2ปะทะ2ก็คือเป็นทีมนะฮะส่วน2 2 2นี่คือ ทีม3ทีมมาสู้กันโอเคเราจะไปเป็นแบบว่า โซโล่แล้วกันนะครับ โอเคมีใครมั้งนะ ทำไมมันอาจแบบ ไงอะผมไม่รู้
Three, two,
ซึ่งมีกันมาคือไอหมูบินได้นั่นเอง เป็นอะไรไม่ใครฮักอะฮักก็คือไอ้เหี้ยฮักนี่ไอ้สัตว์เอาดิ โอ้อย่าล้มดิ ต่อยล้น เอาแล้วเดี๋ยวหักมาแล้ว รอดเว้ยไปยิงแบทแมน แบทแมนแม่งบิน อย่าเล่นแบบนี้เล่นไม่เล่นไม่เล่น ซึ่งในการต่อของมันก็ไม่รู้ก็เท่าไหร่นะ เดี๋ยวพุ่งได้ไหมไม่ได้หล่นเลย ซึ่งมันก็จะมีพลังชีวิตให้3ชีวิตนะครับ ก็ตอนนี้ผมตาย1แล้ว ยังไม่ได้คิวเลย ใส่ต้องรอตุยแล้วนะ รอตุยว่า ซึ่งง่ายๆก็มันก็เหมือนแบบรถใส่ชุดนะเนี่ย ถ้าดูจากด้านหลังก็รู้เรื่องแล้วว่ามันแบบใส่หน้ากากเลยเพราะว่ามันเป็น skin เราอยู่แล้วด้านหลัง เอามาแจมมาเพื่อน ไหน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 ไอ้ monster ไหนยุ่งฟีฟ่าแบทแมนจะตายอ่ะ นี่ตายโอเค ไม้กดเลข3นะแต่เราใช้นะผมใช้ในยาเบนก่อน ซึ่งอะไรมันก็ใช้ไปแล้วนะ โอ้ใส่แบทโมบิลอ่ะ วิ่งแล้วเว้ยวิ่งแล้ว วิ่งก่อนนี่ก่อนเนี่ย นี่ก่อนนี่ก่อน เอ๊ะฮักสมาร์ท สมาร์ท หล่นแล้วโอเคได้ปะวะ หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว เย่ได้2คิวครับตรงนี้ โอเคเก็บนี่มาซึ่งมันก็จะมีให้แบบว่าเหมือนใกล้จบมั้งนะ แล้วอีกใครเอ่ย เดี๋ยวไอ้แบทแมนเหมือนเดิมนะเหลือกี่พลังไม่รู้นะ สมาร์ท อาจจะลีๆหน่อยนะพอดีแบบผมปล่อยคิวมั้งนะ ซึ่งไอเลไปมาข้างๆผมไม่ได้ตั้งค่ายเลยก็ขอโทษด้วยนะผม อะไรน้องอะไรน้อง โอ้ยตายเรื่องหนึ่งชีวิตโอเคก็มันตัดสินนะว่า ใครจะชนะ ก็ GG กันไปนะจบแล้วก็ว่าผมได้2มั้งนะ โอเคก็ GG ฮะพิมพ์ไปก็จะได้คาเมลคาม่า ก็ดูได้ผมโอเคที่2นะ3คิว นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยว part หน้าผมจะมาเล่นสายไก่นะสายไก่ แล้วก็จะต่อไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าแบบว่าจะปลดล็อกตัวละครหมดทุกตัวนะผมก็โอเคครับเจอกันบ๊ายบาย